เภสัชกรที่ต่างประเทศหลายๆที่นะ เงินดีมากเลย ที่ว่าเขาได้เงินดีเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่เทียบกับค่าครองชีพของประเทศไทยเฉยๆนะ แต่ว่าเทียบกับค่าครองชีพของประเทศของเขาเองเนี่ยเภสัชกรน่ะถือว่ารายได้ดีอยู่ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่ารูปแบบการทำงานหรือว่ารูปแบบการต่อใบประกอบวิชาชีพของเภสัชกรในต่างประเทศเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากประเทศไทย มีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบติดตามข่าวสาร การแพทย์ การบิน อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามนะคะ
เรามาเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ในการต่อใบประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมของเภสัชกรที่ต่างประเทศจะแตกต่างจากประเทศไทยนิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือที่ในประเทศไทยเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมีประกันใดๆเลยนะคะ แต่ที่บางประเทศค่ะ เภสัชกรต้องมีการทำประกันด้วยนะคะอ่ะการทำประกันของเขามันคือประกันอะไรประกันชีวิตเหรอหรือว่าประกันสุขภาพ มันไม่ใช่นะคะ เนื่องจากว่าที่บางประเทศอะผู้ประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับทางสายการแพทย์นะคะจะมีการโดนฟ้องร้องกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ประกันที่ว่าเนี่ยก็คือประกันการโดนฟ้องร้องประมาณนี้นั่นเอง คือเขาต้องการให้เรานะคะมีประกันเอาไว้ก่อนนะคะ ในกรณี worst case ที่เราโดนร้องเรียนนะคะแล้ว <laughs> ไม่มีเงินไปจ่ายเนี่ยเขาจะได้แบบไม่ต้องลำบากมากนะคะ ก็คือมีมีประกันเนี่ยมาช่วยในระดับหนึ่งนะคะ ข้อที่สองก็คือเรื่องของการใช้ใบประกอบวิชาชีพ ในประเทศไทยเนี่ยเภสัชกรค่ะมีใบประกอบวิชาชีพเดียวนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ มันจะไม่มีการจำกัดอะไรเลย แต่ว่าที่ต่างประเทศบางที่นะคะ แต่ละรัฐก็จะมีกฎเกณฑ์ที่ไม่เหมือนกันค่ะ สมมุติว่าเรามีใบอนุญาตนะคะในการใช้ใบประกอบวิชาชีพในรัฐ A เราไม่สามารถไปทำงานเป็นเภสัชกรที่รัฐ B ได้นะคะ เขาจะมีการแยกออกจากกันนะคะ ฉะนั้นถ้าเราต้องการจะย้ายที่ทำงานจากรัฐ A ไปรัฐ B เราก็ต้องสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อที่สามก็คือเรื่องของวัคซีนเภสัชกรนะคะในประเทศไทยเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำงานในสายงานวัคซีนนะเราจะไม่ค่อยได้สัมผัสวัคซีนเท่าไหร่ แต่ว่าที่ต่างประเทศนะคะ บางประเทศเนี่ยเภสัชกรน่ะสามารถฉีดวัคซีนให้กับคนไข้ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นความแตกต่างที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย เพราะว่าในประเทศไทยนะคะเภสัชกรจะไม่มีอำนาจหน้าที่หรือว่าสามารถไปฉีดยาให้กับใครได้ แต่ว่าที่บางประเทศนะคะ เขาอนุญาตค่ะ แต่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 กลับไปที่ข้อที่ผ่านมานะคะ ไม่ใช่ว่าในประเทศนั้นเภสัชกรทุกคนจะสามารถฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วยได้นะคะ แต่มันก็ขึ้นกับกฎหมายแต่ละรัฐด้วยอีกนั่นเองค่ะ